สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะน้องบ
สีวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เฮลท์ตี้คลับ คลับของคนรักสุขภาพค่ะ พบกับบีบุญสิริจึงจรัสทรัพย์และหมอกระต่าย แพทย์หญิงวนาพรวัฒนกุลค่ะ
น้องบีขา
ค่ะ
มนุษย์เราอยู่ได้ด้วยอะไรคะ
มนุษย์เราอยู่ได้ด้วยความหวัง โดยเฉพาะวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกค่ะหมอ
อ้าว นึกว่าอยู่ได้ด้วยเงิน
เอา <laughs> เอานั่นแหละหมอหวังว่าจะมีเงิน
<laughs>
<laughs>
อันนั้นคือ เอ่อ อะไร มนุษย์ยุคนี้ที่เราคุ้น คุ้นชินคุ้นเคยว่าต้องตื่นมาหาเงินเนาะ เราเองก็เช่นกันต้องตื่นมา
ใช่ค่ะ
ที่ทำงานคือหาเงินถูกไหมค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าตัวชีวิตเนี่ย ตัวชีวิตจริงๆเนี่ยสังเกตนะคะท่านผู้ฟัง
อืม
เอ่อ อันนี้หมอก็สังเกตจากคนไข้ที่อยู่ตามชนบทน่ะ เขาเขามีเงินน้อยมาก
ค่ะ
แล้วเขาใช้เงินน้อยมาก
อืม อืม
เพราะว่าเขาทำมาหากินค่ะ
ค่ะ
เขาไม่ได้ทำมาหาเงิน
อ๋อ หมายถึงว่าพวกวัตถุดิบต่างๆมันสามารถสรรหาได้ในสภาพแวดล้อมองค์ประกอบที่ตัวเองอยู่
ใช่ค่ะ เอ่อ ตัวชีวิตมีชีวิตอยู่ได้หนึ่ง เด็กคลอดออกมาปุ๊บอย่างแรกตบก้นให้หายใจใช่ไหมอ่ะ
อาๆ
อากาศอ่ะ อากาศ สักพักหนึ่งไปดูดนมแม่อาหาร
อืม
ได้อ้อมกอดความอบอุ่น ได้ที่อยู่อาศัยได้เสื้อผ้าใส่
อืมอืม
ปัจจัยสี่พื้นฐานประมาณเนี้ย มันโดยประมาณนี้ก่อนนะ
อืม อืม
ที่ทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นดำรงชีวิตอยู่ได้
ค่ะ
อันนี้ก็คือพื้นสุดๆเลย
อืม
แต่ว่าเราอ่ะผ่านช่วงพื้นนี้กันมามากละ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เลยมาขั้นที่สองก็คือ
อืม
อยู่แบบอยู่น้ำสำราญกินอิ่มกินอร่อย
อุ๊ยหมอ
มีแฟชั่น มีอะไรมันมันมาอีกขั้นหนึ่ง
ใช่ คือเรา เราแยกไม่ออกค่ะว่าไหนขั้นหนึ่งขั้นสอง
อ้าวเหรอ
อืม เรารู้แต่ว่าเราอยากกินของอร่อย เราอยากอยู่บ้านสวยๆ เออเราอยากมีรถคันดีๆขับ
อ้าวอ๋อเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยหมอใส่เสื้อผ้าสวย
โอ้ขอโอ้ขอบคุณมากบีเอาไม่รู้เหรอคะถ้างั้นเราก็มาเรียนรู้ร่วมกันนะคะว่าเออชวนแยกกันให้ให้เห็นความจริงหน่อยว่า
ๆ เออ เออ อืม
แท้จริงมนุษย์เราต้องการพื้นฐานเท่านี้เองอะแต่
อืม
ที่เหนือขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องของเอ่อเรียกว่าไงอะสังคมต้องการเอ่อพื้นฐานเอ่อเกียรติยศศักดิ์ศรีต้องการ
อืม อืม
เอ่อความมั่นคงต้องการ
อืม
มันเป็นอะไรที่มันลอยขึ้นมาอยู่จากระดับพื้นฐานของ
อืม
ตัวชีวิตจริงๆ
คือเรามาไกลมากค่ะหมอ
<laughs> เออ
เรามาไกลจากที่บอกกิน กิน เอ่อ เครื่องนุ่งห่มอา
กินเพื่ออยู่อ่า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 
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอยู่เพื่อกินเสียส่วนใหญ่
ใช่อยู่เพื่อกินแต่
จะเห็นได้จากโพรโมชันต่างๆที่เราเห็น
อ๋อเยอะมาก
คือในออนไลน์ก็เยอะ ในโฆษณาก็แยะเลยค่ะหมอ แล้วแบบว่าลดแลกแจกแถม
อืม
แล้วทุกวันเนี้ย AI หรือว่าเทคโนโลยีต่างๆ มันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง <tsk> มันเร้า มันกระตุ้นความอยากของเราได้ง่ายเหลือเกิน อุ๊ย เนี่ยลดราคากี่เปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำหน้าตาอาหารให้แบบน่ากิน อย่างเงี้ยหมอ
ใช่ซึ่งเอ่อยิ่งอยู่ใน ร โลกที่มีสิ่งเร้าเยอะขนาดนี้อยากจะชวนเรากลับมามีความสงบจากสติมากขึ้น
อืม
สสงบสติเพื่อจะดูว่า
อืม
ถึงมันจะถูกมาก แต่เราจะได้มาเพื่ออะไรล่ะ
อืม อันนั้นคิดไม่ค่อยทัน
เออ
เจอป้ายเซลส์เนี่ย โอ้ อา กดแล้ว
ก็ ก็ลองดูว่าของที่กองดองอยู่เต็มบ้านตอนนี้เป็นยังไง
<chuckles> อืม
จะสังเกตว่ามีของเยอะ
เต็มห้อง <chuckles>
เยอะบ้าง เยอะบ้างในบ้านในห้องของท่าน
กล่องนี่แบบว่าถ่ายเทออกทุกเดือน <chuckles>
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ฟังคะ สิ่งที่ ที่เราได้มาเนี่ย มันไม่ได้มา มันไม่ได้มาเปล่า ๆ เนาะอย่างคือเรา
อืม
โอเค เราต้องจ่ายตังค์ไปเพื่อได้มันมา ไม่ว่ามันจะถูกแค่ไหนก็ตาม
อืม
แต่สิ่งที่เรา เราได้มาสิ่งนั้นเนี่ย มันได้ตอบสนองความแท้จริงของท่านหรือยัง
อืม
หรือได้มาเพราะว่าแค่อยาก อยากได้เพราะอยากได้
อืม
หรือมันของมันต้องมี ซึ่งตอนนี้เป็นเหตุผลที่พูดกันบ่อยมากว่าของมันต้องมี
อืม
ซึ่งบางทีเราก็ไม่รู้ว่ามีเพื่ออะไร
แต่ตอนมันอยากได้เนี่ย คือมันจะจินตนาการแบบ
ไม่ได้อย่างงั้นเลย เพราะมัน
มันจะเป็นความสุขในระหว่างที่คิดเลยนะหมอ อุ๊ย ถ้าฉันได้กระเป๋าใบนี้มานะ ฉันจะใส่กับเสื้อตัวนี้นะ
ใช
ฉันจะต้อ่งสวยแน่ ๆ เลย ฉันไปไหนฉัน พอถึงแล้วได้มาไม่ถึงเดือนค่ะหมอ
ก็นั่นแหละ
ลืมไปแล้วว่าฉันซื้อใบนี้มา
ใช
อื่ม
บีพูดได้ดีมาก เคยไปเจอคนมีตังค์คนหนึ่งเขาพูดอย่างเงี้ยแหละเขาก็ซื้อตลอดเลย
อืม
แล้วเขาสุขได้แป๊บเดียวเอง
อืม
แล้วเขาก็ต้องการใหม่อีกแล้ว แล้วก็ต้องแพงกว่าเดิมหรือยากกว่าเดิม
อืม ใช่ค่ะ
อ่า ซึ่งมันก็ มันก็อยู่ติด คิดว่า คิดว่าเขาติดหลงอยู่ตรงนั้นไปค่อนข้างเยอะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ทำให้เขาต้องอยู่ในวัฏจักรของการขวนขวายหาตัวเลขรายได้เพื่อเข้ามา
อืม
เพื่อจะไปเสพตรงนี้ต่อ
อืม
แล้วเหมือน เหมือนวนอยู่ในวัฏจักรตรงนี้ไปเรื่อยๆอืม
อืม เคยได้ยินคำสอนคำหนึ่งเขาบอกว่า ชีวิตน่ะเป็นของแพง
อื
แพงที่สุดคือชีวิตเรา
ม อืม
แต่เราส่วนใหญ่ชอบเอาชีวิตที่ของแพงที่สุดเนี่ยไปรับใช้ของถูก
อ๋อน่ารักมาก
อืมคำว่าของถูกเนี่ยอาจจะเป็นแบรนด์เนม รถยนต์ซุปเปอร์คาร์ หรืออะไรก็ตามที่มัน เราคิดว่ามันเป็นมูลค่าสูงค่ะ
ใช่
แต่ใด ๆ ก็แล้วแต่สิ่งที่แพงที่สุดไม่ใช่สิ่งเหล่านั้น แต่ว่าเป็นชีวิตของเราต่างหาก
ใช่ ใช่แล้ว
แต่ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยคิดกัน อืม เราเราไปตีค่าชีวิตเราว่าเราฐานะจน
<chuckles>
ต่ำต้อย หรือรวยน้อยกว่าคนอื่นตลอดเวลา
อืมอืมอืม
ค่ะ
ๆ ซึ่งก็ลองชวนกลับ ชวนผู้ฟัง เฮลท์ตี้คลับ
อืม
ของเรากลับมาทบทวนนะคะว่า อะไรคือของแพงของเรา <chuckles> อะไรคือสิ่งแพงแพง
เออ เออ อุ๊ยแพง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles>
แพง แต่งตัวดูแพง <chuckles>
ชอบที่บีพูด แท้จริงก็คือคุณค่าและความหมายของชีวิตเรานะ
อืม
ลมหายใจของเราเนี่ยมันแพงที่สุดแล้ว การที่เราสามารถหายใจได้ด้วยอากาศดีๆ
อืม
ได้เรายังมีศักยภาพที่เอาร่างกายนี้ไปใช้สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นได้ นี่มีมูลค่ามหาศาลเลยเนาะ
อืม
แต่ว่าพอเราไม่เห็นค่าของเรื่องนี้เราก็เลยมักจะ บางทีก็ติดหลงไปที่ทำอะไรแค่เห็นแก่ตัว แล้วก็กลายเป็นที่ไปเบียดเบียนคนอื่น
อืมๆ อืม
เอ่อ ยุคนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆที่เรามีข่าวแบบ
อืม
เอ่อ คนที่ร่ำรวยมากมาย แต่ก็ยังโกงคนอื่นเยอะแยะไปหมดเลยเนาะ
อืมๆ อืม
ซึ่งก็ เราเป็นอย่างนั้นกันน้อยลงกันดีไหมคะท่านผู้ฟัง เพราะว่าเรา เรากำลัง ลังทำให้โลกมัน เอ่อ เรียกว่าไงล่ะ สับสนวุ่นวายอะเป็นข่าว
อืม
ฟังข่าว เอ่อ เศรษฐีนีจากเวียดนามนะเขาโกงธนาคารในชาติตัวเองเนี่ย
อืม อื
หนึ่งล้านล้านบาท
ม เยอะจริง เยอะจริง
<chuckles> คือเรียกคดีโกงในบ้านเราเนี่ยจิ๊บจ๊อยไปเลย เพราะนั่นคือล้านล้านฟังแล้วตกใจมากว่า
อืม
แล้วอะไรทำให้มันถึงได้ไปถึงขนาดนั้น เอ๊ะ เราจะเอาเงินไปทำอะไรมากมาย
อืม
เออ แต่เราก็ไม่ใช่เขาเนาะ เราก็เลย เออ ไม่รู้ว่าเขาเอาไปทำใช้อะไร แต่ว่าเข้าใจว่ามันเป็นสภาวะของการ เอ่อ ผูกยึดติดกับภาวะนั้นไปแล้ว
มันเหมือนกับพอชีวิตเราอยู่ในโลกปัจจุบันมันมีความซับซ้อนมากขึ้น
อาๆ
แล้วก็ความอยากความต้องการของเรามันก็ซับซ้อนมากขึ้นเรื่อย ๆ อะค่ะ
ใช
บางทีเราตีไม่ออกด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันเบียดเบียนคนอื่นหรือเปล่า
่ อา
หรือเราอาจจะเข้าใจไปเองว่าเราก็ทำถูกนะ เราก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไร อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ซึ่ง
มันเหมือนกับหลอกตัวเองได้แล้วไปหลอกคนอื่น
โอ้ บี อันนี้เรื่องนี้ซึ่งจะพูดว่ามันเป็นความจริงอย่างนั้นเลย แล้วเราต้องชวนกลับมากันให้เราต่างมีสติกันมากขึ้น มากขึ้นมากขึ้น
อืม
มากขึ้น เร็วๆนี้หมออ่านข้อมูลจาก เอ่อ นิตยสารหนึ่งเขาเขียนว่า โอเค ทุกวันนี้เรามี AI ใช้ละ
อืม
นักศึกษานักเรียนครูบาอาจารย์เด็กระดับทุกระดับเนี่ยสามารถหาคำตอบจาก AI ได้หมดละ
อา ใช่ค่ะ
แทบไม่ต้องทำงานเองเลย เอ่อ ทุกครั้ง ทุกครั้งที่ท่านใส่ข้อมูลไปตั้งคำถาม AI ในระบบแอปต่างๆ
อืม
บีรู้ไหมว่าระบบปฏิบัติการที่ต่างประเทศน่ะมันต้องใช้น้ำเป็นหมื่นๆลิตร เพื่อทำให้เอาความร้อนออกจากระบบ
อ้อ
เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ AI กันมากๆเนี่ยโลกจะขาดแคลนน้ำ
อ
กำลังมีคนพูดว่าเนี่ยมนุษย์ธรรมดาอย่างเราอะกับ
ื ม
AI เนี่ยต้องแย่งน้ำกัน
อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่ท่านมีอินเทอร์เน็ต ท่านซื้อแอปมาแพงๆมาใช้ได้ แล้วก็คือตอบสนองต่อความต้องการของท่านอย่างรวดเร็ว คลิกแป๊บเดียวก็เสร็จ แป๊บเดียวก็เสร็จ
อืม
แต่มันไม่ได้มีแต่ได้อย่างเดียว
อื
มันมีเสียด้วย แต่ว่าสิ่งที่มันเสียหรือเป็นผลกระทบนั้น
ม
อยู่ไกลสายตาของท่านมากนัก
มิน่าเราถึง ถึงไม่ค่อยรู้กันนะคะคุณผู้ฟัง อย่างบีก็เพิ่งรู้ครั้งนี้แหละว่า
ใช่ๆ
อ๋อ ๆ มันต้องใช้ความร้อนในการถ่ายเทความร้อนออกไป เออใช้น้ำค่ะ
ใช่ค่ะจากระบบปฏิบัติการของมันที่มันต้องประมวลผลมากมายอย่างนั้นเนี่ยค่ะ
ใช่แล้วมันมันก็ใช้กันเยอะมาก
ใช่ เราใช้กันเยอะมาก ซึ่ง
คุณหมอแล้วเดี๋ยวนี้มันใช้ได้เร็วมากเลยนะคะ
ก็นั่นแหละมัน
คือมันเหมือนพอมันแข่งกันใช่ไหมคะ คือ
ก็ต้องเร็วขึ้นเรื่อยๆใช
มีหลายบริษัทแข่งกัน ทุกคน่ก็ต้องพยายามอัปศักยภาพ สปีดการตอบสนองอะไรต่างๆ ให้มันแบบว่า คือแบบครอบคลุมกว้างขวางมาก บางทียังไม่ทำอะไรเลยอะ ประมวลมาละ ฉันยังไม่ได้ถามอะไรเธอเลย อะไรอย่างเงี้ย
ก็อะไรอย่างนั้นนั่นแหละที่
ค่ะ
เอ่อ กระแสโลกมันพัดไปแบบนั้น ซึ่ง
อืม
เราก็จำเป็นต้องยิ่งมันเร็วเท่าไร แรงแค่ไหน เรายิ่งต้องมีสติ เหมือนเราขับรถเร็วๆอะ
อื
ยิ่งเร็วมากขึ้นเราต้องมีสติมากขึ้นถูกไหมบี
ม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราต้องโฟกัสสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น เพราะเราเห็นภาพ เอ่อ ต่างๆน้อยลงแล้วแต่ว่าเรา
อืม
เรามีเหตุบางอย่างที่เราต้องไปเร็ว
อืม
มันเลยต้องโฟกัสมากขึ้น
อืม
กระแสโลกก็เช่นกันที่มันกำลังหมุนไปเร็วมากๆแบบเนี้ย เราต้องมีสติมากขึ้น แล้วก็
อืม
กลับมาหาความจริงแท้กันมากขึ้น
อืม
คือที่พูดเรื่องนี้เพราะว่ามีอาจารย์เพื่อนอาจารย์บอกว่านักศึกษาปอเอกของอาจารย์เนี่ยเอาผลงานเป็นที่จาก เอ ไอ มาส่งอาจารย์ทั้งนั้นเลย
อืมอื้อฮือ
ซึ่งอาจารย์รู้สึก hurt เหมือนกันที่บอกว่าเราเป็นคนธรรมดาต้องมาตรวจผลงานจาก เอ ไอ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันรู้สึกมันก็เป็นผลกระทบต่อจิตใจของอาจารย์ด้วย
อืม อืม
นักศึกษาง่ายก็จริง แต่เราก็ต้องกลับมาถามตัวเราว่าเราจะมาเรียนเพื่อง่ายเหรอ
อืม
เรามาเรียนเพื่อรู้มากขึ้นไม่ใช่เหรอ หรือว่าเราไม่ต้องทำอะไรยากๆอีกต่อไป
อืม ๆ
เพราะว่า เอ่อ เอ ไอ มันทำแทนหมดแล้วได้อะไรอย่างเงี้ย
อื ม คือได้รับผลกระทบจริง ๆ ก็ทางด้านวิชาการด้วยนะคะหมอ
ใช่ๆ
แสดงว่าอาจารย์สามารถแยกแยะออกเลยว่า
ได้ ๆ เพราะว่ามันอ่านแล้วมันรู้เรื่องไง
เออ ๆ
ว่ามนุษย์เขียนกับเครื่องเขียนมันต่างกัน
เออ อาบางทีมนุษย์ต้องมีผิดพลาดบ้างนะ
<chuckles> ใช่
แต่บางที AI นี่โดนสมบูรณ์แบบเสียเหลือเกินอืม
ใช่ ๆ แล้วมันมี สุดท้ายมันก็มีแอปมาตรวจสอบ แอปว่าอันนี้เป็นผ่านจาก
เออ
เอ ไอ หรือเปล่า
อ๋อ
<chuckles>
มหัศจรรย์
มันเป็นอย่างนี้ค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะ
เออ
คือโลกมันก็เป็นแบบนี้แต่ว่า
อืม
เออ เรากำลังเข้าไปในกระโจนสู่สนามเนี้ย เหมือนเราอยู่ในสนามที่มันมีความซับซ้อนวุ่นวายสับสนอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันใช่ชีวิตจริงของเราหรือเปล่า
อืม
แน่นอนชีวิตของอย่างหมอเองต้องเจอคนไข้ในชนบทอยู่
อืม
เขาไม่ต้องการสิ่งต่างเหล่านี้เลย เขาก็มีชีวิตอยู่ได้
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะได้รับผลกระทบจากสิ่งนี้นะ
อืม
อืม เขาทำมาหากินอยู่ทุกวันเขาปลูกข้าว
อืม
เขาเนี่ยช่วงที่ผ่านมาก็เกี่ยวข้าว
อืม
เอ่อ เขายังอยู่กระบวนการของชีวิตอย่างที่เป็นพื้นฐานมากๆเลย แต่ว่าคนเมืองคนที่อยู่ในระบบต่างๆ ก็หลุดออกจากตรงนี้ไปหมด ไปอยู่ในกระแสของตัวเลขของความเร็วของการแข่งขันนะ
อืม อืม อืม
ก็อยากให้เรากลับมามีสติกันมากขึ้นว่า
อืม
เอ๊ะ เรากำลังทำอะไรกันอยู่ จริงหรือที่สิ่งที่เราทำเนี่ยมีแต่ประโยชน์อย่างเดียว ไม่มีโทษอะไรเลย
อืม
ไม่มีผลกระทบด้านลบใดๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นความ proud ความภูมิใจในตัวเอง ใน ใน Gen ของตัวเองนะ
อา
ที่สามารถใช้ AI พวกนี้ได้ แล้วฉันรู้สึกว่า นี่ไงฉันทันสมัยมาก ฉันใช้ทุกอย่าง ใช้แอปนั้นแอปนี้เป็น
อืม มันก็ มันก็ proud ได้นะ ความภูมิใจในตัวเองเป็นสิ่งที่ต้องมีค่ะ แต่ว่าก็หมอก็ชวนให้สังเกตอีกด้านหนึ่งของสิ่งหนึ่งอยู่เสมอค่ะ
อืม ๆ อืม
ถ้าเทียบกันก็แน่นอนเรามีกระบวนการรัก รักษา มีการใช้ยาดีๆเยอะแยะ
อืม
ยาใหม่ๆออกมาทุกวัน แต่ว่ายาที่ดีก็มีผลข้างเคียงอยู่เสมอ
อืม
ไม่มีอะไรที่แบบดีบริสุทธิ์ขาวรอบไปหมดทุกอย่างขนาดนั้นในสิ่งที่มนุษย์สร้างเนี่ยค่ะ
อืม อืม
ให้สังเกตหน่อยเนาะว่าเนี่ยอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้เรื่องนี้มันก็เหมือนกัน
อืม
หรือเราขับรถเนี่ย ถ้าเราขับทุก ทุกวันนี้เราชินกับการขับรถแล้วนะบีเนาะ
อืม
เออ แต่แน่นอนการขับรถทุกคนของเราก็เบียดเบียนโลกอยู่เสมอ เราก็ต้องรับรู้ด้วยว่า
อืม
เอ๊ะ แล้วมันคือ มันคือความพอดีอยู่ที่ไหน โดยทั่วไปก็ใช้อย่างที่เราแค่
อืม
ประมาณว่าประมาณตนได้
อืม
ไม่ใช้มากเกินไปน่ะคำว่าเกินไปก็อยู่แต่แล้วแต่คนอีก
อืม อืมถ้าเราอยู่ในอาชีพที่ต้องขนส่ง
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้อง <chuckles>
อ๋อมันก็ต้อง นั่น
ใช่ไหมคะอืม
ซึ่ง ซึ่งแบบนี้ก็จะต้องกลับมาที่ ถ้าคนชาวโลก โอ้ ชอบสินค้าออนไลน์กันหมด
อืม
โอ้โฮ เรามีกล่องจาก กล่องจากพัสดุปีหนึ่งแบบเป็นหมื่นล้านกล่อง
อืม
น้ำมัน ล้อรถ ทุกอย่างเครื่องจักร ก็คือ เนี่ยการขนส่งอย่างเงี้ย ทั้งโลกเนี่ยมันไท ใช้พลังงานจากโลกไปเยอะมากเลย
ลองลองคิดดูกล่องที่บ้านท่านเยอะขนาดไหน
ฉะนั้น ใช่การกดคลิก หนึ่ง ครั้งของเราเนี่ย โอ้ ฉันง่าย
อืม
ฉันสบาย ฉันจ่ายแค่เงินโอนแป๊บเดียวก็เสร็จ แต่ว่ากระบวนการหลังจากนั้นคืออะไร
อืม อื ม
อาจจะต้องกลับมาสังเกตสักหน่อยนะคะว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่
ใช่ค่ะ บางทีเราก็วิ่งตามกระแสอย่างเดียว
ใช
เราวิ่งๆ
่
ๆ แล้วเราลืมหยุดคิด หยุดดู หยุด หยุดใช้สติในการพิจารณา อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับสุขภาพมาก ๆ นะวี เพราะเกี่ยวสิ
อ้อเกี่ยวด้วยค่ะ
เพราะว่าแบบมัวแต่ มัวแต่ขวนขวายหาสิ่งข้างนอก ลืมกลับมาดูข้างในว่าตอนนี้เรากำลังเป็นอย่างไร ลืมดูกระเป๋าตังค์ตัวเองว่าจ่ายไปเท่าไรแล้ว
อืม <chuckles> ยังไม่ถึงสิ้นเดือนเลยกินมาม่าแล้ว
ใช่
อะไร อย่างเงี้ย
ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องสุขภาวะแบบหนึ่งสุขภาวะเป็นภาวะ
อืม
ภาวะที่เป็นสุข
อืม คือไม่ได้ใช่เพราะเรื่องของร่างกายแข็งแรง ถูกไหมคะหมอ มันถึง
อืม ใช
รวม่ถึงสภาพจิตใจของเราด้วย
ใช
อื่ม
ใช่ ซึ่งสำคัญมาก
บางทีปัจจัยสี่เราก็มองแค่เรื่องของการดำรงชีวิต เหมือนพ่อแม่ที่ชอบบอกว่า อุ๊ย เลี้ยงลูกเลี้ยงได้แต่กาย เออ แต่เลี้ยงใจมันไม่ได้
ซึ่งมันไม่จริงเลยซึ่งคำพูดนี้หมออยากจะชวนให้พ่อแม่สังเกตนะ
อืม
ที่เราพูดประโยคนี้ ขณะ ขณะที่พูดประโยคนี้แปลว่าท่านกำลังเจอเรื่องที่ท่านผิดหวังอยู่
อืม มันเหมือนกับพยายามผลักว่า สิ ความผิดหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีที่มันเกิดขึ้นกับตัวลูก หรือว่าหลานของเราเนี่ย มันไม่ใช่ พยายามไม่ บอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของเรา
ประมาณนั้นประมาณนั้นแหละ
อืม
ซึ่ง เอ่อ มันชวนว่าไม่ใช่ความผิดของใครเลยดีกว่า
อา
เพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะการเรียนรู้การเติบโตพัฒนาการของโลกสังคมเศรษฐกิจการเมือง หรือแม้แต่ตัวท่านความสัมพันธ์ของท่านที่มีต่อบุตรหลานของท่าน จริงๆเราก็สัมพันธ์กันอยู่เสมอ เรา
อืม
เรามีความสัมพันธ์กันอยู่ตลอดเวลานะคะ ท่านผู้ฟัง เรานั่งอยู่ในห้องเดียวกัน เราหายใจเอาออกซิเจนออกมาและคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา
อืม
คนอื่นก็ได้คาร์บอนไดออกไซด์ออกซิเจนจากเราออกไป
อืม
เห็นไหมเราสัมพันธ์กันอยู่เสมอค่ะ
อืม
มันก็เป็นอย่างนี้ เพียงแต่ว่าเรามองไม่เห็น
อืม
เออ ซึ่งก็ชวนให้สังเกต สังเกต สังเกต เออ หมอคิดว่าถ้าเรารู้สึกอย่างนี้ได้ เราจะไม่ค่อยโทษกันน่ะ คือไม่โทษตัวเองด้วย
อืมๆ
และไม่โทษคนอื่นด้วย
อืม อืม
แต่เห็นว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เนื่องกัน
อืม
มันมีอย่างนี้แหละ มันถึงมีอย่างนี้ อ๋อ มีตัวอย่างหนึ่งที่ดีมากค่ะ
อืม
เขาบอกว่าถ้าเราถือแก้วน้ำมา อย่างเงี้ยค่ะ แล้วมีคนมาชนเรา
ค่ะ
น้ำหก
อา
เราจะบอกว่า
อุ๊ย หก <chuckles> น้ำหก
อะไรหก เออ ใครทำหก
อ้าว คนมาชนหก
เออ
ถ ถ้าเป็น เป็นทั่วไปอะนะคะอา
ทั่วไปคนมาชนทำให้น้ำหก
อา
แต่ แต่น้ำจะหกออกไปไม่ได้ ถ้าในนี้ไม่มีน้ำ
อืม
แปลว่าตัวเรามีอะไรมันก็หกออกไปอย่างนั้น
อืม
ค่ะ ถ้ามีสิ่งใดมากระทบเรา กระทบลูกหลานกระทบนี้ คนกระทบเราแบบนี้
อืม
แล้วเราต้องโกรธ ก็แปลว่าเรามีความโกรธอยู่ในใจ
อ๋อ
ค่ะ มันอยู่ที่เราว่าเราจะเอาอะไรออกไป
อืม อืม
แรงกระทบมันมาอยู่เสมอ มันมีสัมพันธ์อยู่เสมอ แต่เราเนี่ยแหละเป็นผู้กำหนด เป็นผู้เลือกได้
อืม
เราก็ต้องกลับมามองว่าข้างในนี่เป็นน้ำ <chuckles> น้ำอะไร เออ เป็นน้ำกาแฟ
อืม
น้ำชา น้ำหวาน หรือเป็นอะไรอย่างอื่นที่
อืม
แล้วแต่เราแหละ เราต้องกลับมาดู เราคิดกับเรื่องนั้นยังไง เราพูดอะไรออกไป
อืม
เรากระทำอะไรออกไป
อืม
แต่ว่าสิ่งนั้นอยู่กับเราก่อนแล้วค่ะ
อืม หมายความว่าถ้าน้ำ สมมุติว่าถ้ามองเป็นเรื่องของน้ำเพื่อสุขภาพ ใช่ไหมคะ ก็คือการคิดดีทำดี
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ การมองโลกในแง่ดี
อืม
หมายความว่าถ้าต่อให้อะไรมากระทบเรา
อืม
สิ่งที่มันกระเทือน
ชขอบไป
อ่า กระฉอกออกไปเนี่ย ก็จะเป็นสิ่งดีเหมือนกัน
ใช
อื่
ค่ะ แต่ว่า
ม
คนที่มันมีอะไรขุ่นมัวในใจน่ะ
โอ้โฮ นิดหน่อย
มันก็จะ กระกระทบออกมาเป็นน้ำสีดำ
ใช่ค่ะ
ๆ หน่อยเป็นอะไรที่เหม็น
อืม
ๆ หน่อย เป็นอะไรที่ไม่น่าฟัง
อืม
อีกอย่างหนึ่งให้สังเกตนะบี มนุษย์เราเนี่ยมีตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่นะ สังเกตนะคะท่านผู้ฟัง
อืม
สิ่งที่ออกมาจากทุกอวัยวะของเราเนี่ยมันขึ้นด้วยขี้หมดเลย
อืม ขี้หูขี้ตา อืม
ขี้มูก
ขี้มูกเออ
ใช่ไหม
ๆค่ะ
ขี้ฟัน
ค่ะ
ค่ะ แต่มี มีสิ่งเดียวที่หอมนะเนี่ย
อืม
คือมธุรสวาจา คำพูดดีๆค่ะ
อ๋อ
ซึ่งคำพูดก็ออกมาจากกระบวนการคิดความรู้สึกอะไรทั้งตัวของเรา
อืม
เนี่ยคนที่พูดดีก็เลยมีชัยไปกว่าครึ่งไง
อืม
เพราะเขาสามารถปรุงสภาวะต่างๆให้ออกเป็นด้านดีได้ อย่างเงี้ยค่ะ
เขา เขามีคนที่เคยบอกว่า การที่เขาพูดตรง ๆ เขาก็แค่เป็นคนจริงใจ หมอ
อืม แต่ไม่ฉลาดเลย
อืม
เพราะว่า
อา
ก็จริงใจอยู่แต่ไม่ฉลาดที่จะรักษาจิตใจคนอื่น
อา อืม
เออ คำพูดตรงๆหลายคำมันก็เสียแทงจิตใจมนุษย์บางคนเหลือเกิน
อืม
แล้วเราจะไปทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจเพื่อ
อืม ก็ไม่รู้ฉันเป็นคนตรง ๆ ชอบแบบ แบบนั้นเหรอ คนที่แบบโกหกหลอกลวงตอแหล เขาจะใช้คำนี้หมอ
อา ซึ่งมันก็ไม่ใช่ทั้งสองฝั่ง
เออ อา
มัน มันมี มันมีระหว่างทางกับตรงๆกับโกหก มันเหมือนคนละฝั่งเลย
อืม
คนไม่ เขาไม่ได้โกหก แต่เราก็ไม่ได้ตรงจนแบบห้วนสั้นเป็นมะนาวไม่มีน้ำ
หมายความว่าโลกนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องของการหลอกลวงกับการตรง
ใช
อา มัน่มีเหมือนรสชาติ ใช่ไหมคะมีหลายอย่างที่ต้องปรุงออกไปให้มันพอดี
ใช่ๆๆใช่ เรายังปรุงอาหารที่มันรสเปรี้ยวมากๆเนี่ย คนไทยก็เก๊งเก่งเนาะ
อา
เราทำให้มันอร่อยขึ้นได้ ใช่ไหมล่ะ
อาใช่ค่ะ
ทำไมเราไม่กินเปรี้ยวๆไปเลยล่ะก็รสชาติตรงๆ
เออ <laughs> เออ จริงค่ะ
เห็นไหมคะคือเรายังชอบให้มีหวานหน่อย
เออ
มีเผ็ดหน่อย มีเค็มหน่อย
อืม
มันถึงจะกลมกล่อมพอดีเนี่ย
อืมๆ
มันก็เป็นอย่างนั้นน่ะ แต่ว่าเวลาเรา เรา เราพูดเหตุงั้นมักจะเรากำลังมีอะไรกระทบตัว ตัวเราอยู่
อืมๆ
อืม กระทบผู้พูด
แต่บางทีเราอะนะหมอ คนที่พูดตรง ๆ มาก ๆ เนี่ย เราก็ คือต่อให้เราจะพยายามปรุงให้มันดีแค่ไหนอะ พอเราได้รับกระแทกมาเนี่ยหมอ มันก็ อื้อฮือ ตั้งรับยากเหมือนกันนะบางที
โอ้โฮ โอ้โฮ ว่าท่านผู้ ผู้ชมผู้ฟังสังเกตดูนะคะว่า ตอนที่มีคนพูดจาเชือดเฉือนเราหรือเหตุการณ์อื่นๆก็ตามเนี่ย
อืม
มันก่อสงครามได้เลยนะคะ
ใช่ คือแบบว่าบางทีเราอาจจะไม่เถียงไปนะ แต่แบบในใจเราคุกรุ่นนะหมอ
ถูกค่ะ
แล้วแบบ อื้อฮือ มันเป็นความเงียบที่น่ากลัวมากบางที
ใช่ค่ะ มันประหัตประหารกันได้เลยซึ่งคำพูดของมนุษย์มีพลังมากค่ะ
อืม
มีพลังมากๆ เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้เรื่องนี้
อืม
อืมว่าเราต้องออกมา ให้มันดี
อืม
อยู่เสมอ เป็นคำพูดที่สร้างสรรค์
อืม
เป็นคำพูดที่เกิดประโยชน์
อืม
ถ้าสร้างสรรค์ไม่ได้เกิดประโยชน์ไม่ได้ เงียบดีกว่า
แต่บางทีมันก็จะมีคนประเภทหนึ่งที่เป็นคนที่อยากรู้ เธอรู้สึกยังไง เธอพูดมาสิ
อืม
อืม เธอบอกฉันมาสิ เธอคิดอะไรอยู่ เธอคิดอะไรอยู่ แล้วก็แบบจี้ ๆ ๆให้พูดแล้วก็ไปยึดมั่นว่าสิ่งที่พูดออกมานั่นแหละคือสิ่งที่คุณคิดเป็นคุณ
โอเค เออค่ะ
อืม
เรื่องนี้เดี๋ยวต้องคุยกันอีกสัก สาม สามสิบห้า ตอน ไม่ใช่ สาม ตอน
<chuckles> ค่ะ
ท่านผู้ฟังลองสังเกตดูนะคะ ภาษาของเราเนี่ย ภาษาที่พูดออกมาเนี่ย
อืม
มันผ่านกระบวนการคิดมากมายของเรา
อืม
ตอนเรามีลูกเล็ก ๆ เด็กเล็ก ๆ เขาไม่มีภาษาพูดมากมาย
อืม
เรายังรับรู้อารมณ์ความรู้สึกเขาได้เลย
เออ ๆ
แต่พอมาเป็นผู้ใหญ่เนี่ย ต้องการภาษาพูดชุดคำพูด ซึ่งมันจะตรงกับความจริงในใจของท่านน่ะยากขึ้น
อืม
ถ้าท่านไม่ได้ละเอียดพอ
อืม
แล้วก็มนุษย์มันปรุงแต่งได้ คำพูดนั้นอาจจะจริงหรือไม่จริงอย่างไรก็ได้
อืม
ฉะนั้นโปรดสังเกตด้วยวิธีการอื่นด้วย อย่าบังคับให้เขาต้องพูด
อืม
แล้วก็ลองดูว่ามันคืออะไรกันแน่
อืม อืม
เวลา เวลาหมอสังเกตว่าคนที่เขาเข้าใจกันจริงๆนะ เขาไม่ต้องพูดกันเลย
อืม ๆ ๆ
เออ ประมาณนี้
คือสัมผัสจากอวัจนภาษา
เออ แล้วไม่มีพลัง อันนี้ถ้าเป็นสายมูหน่อยแล้วกันนะคะ
อืม ๆ ๆ
คือมันรับรู้ได้ค่ะ
อืม
ว่าคนตรงหน้ากำลังเป็นอยู่อย่างไร
คือจริง ๆ ไม่ต้องมูก็ได้นะหมอ คนไหนโกรธ
อะไร
คนไหนหน้าบึ้งนี่ก็
<laughs>
รู้แล้วอะ คนไหนหน้ายิ้มหน้าอะไร ยิ้มจริงใจกับยิ้มแบบไม่จริงใจก็รู้อีกนะคะเออ
เห็นไหมล่ะ
มนุษย์เนี่ย
นั่นแหละ บางทีหมอ ตอนที่หมอเรียนรู้เรื่องนี้นะบี หมอรู้สึกว่ามนุษย์ทุกคนเป็นพระเจ้าอะ
เออ
ทำไมไปรู้ใจคนอื่นวะ
เออ ๆ
เออ ทำไมรู้ล่ะ อ๋อ เรามีความเป็นพระเจ้ามานี่เอง คือรู้จักพลังงานนี้ทุกคนรู้ได้ค่ะ
อืม อืม
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ลอง ลอง ลองเอามาสังเกตกันดูนะคะคุณผู้ฟังเพราะว่าถือได้ว่ามันต้องได้ใช้ชีวิตอยู่ในโลกในปัจจุบันนี้นะคะ
ใช่ๆ
เราจะทำยังไงให้เราอะบาลันซ์จิตใจเราได้ ได้อยู่แบบไม่ทุกข์ไม่สุขจนเกินไปนี่แหละนะคะ
อื ม ๆ ๆ ๆ
หมดเวลาเวลาหมดค่ะ สำหรับรายการ เฮลท์ตี้คลับ คลับของคนรักสุขภาพนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้บีบุญสิริจึงจรัสทรัพย์และหมอกระต่ายแพทย์หญิงวนาพรวัฒนกุลขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ